ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
สวัสดี
vlog คอนเทนต์นี้ไม่เอาไม่เอารู้เลยนะคะเสาร์นี้ขอพักผ่อนนอนหลับให้เต็มอิ่มได้ไหมหรือว่าขอได้ไหม
เหมือน เหมือนนายรู้เลยครับว่า vlog คลิปนี้จะมีแค่หนึ่งนาทีครึ่งเท่านั้นนะครับ
หนึ่งนาทีครึ่งก็ยาวมากแล้วแล้ววันนี้ก็ขอลาไปก่อนถ้าชอบกดไลค์กดแชร์
เราพาเราพาไปดูนายคนที่สองแล้วดูกับคนขับรถเขาไหม
ได้
อ่ะคนขับรถคนใหม่
ได้ได้
นี่คือคนขับรถของนายอีกท่านหนึ่งนะครับผมนี่แบบพอดีทำงานเสร็จเขาพามากินข้าวนะฮะ
หรือว่าจะจอดรถอะครับ
อะไรนะ
ไปไหนมาคะ
ไปข้างหลัง
ไหนมา
คือแบบ
มาทางลัดมาทางลัด
ขับขับไปไหนมา
มาทางลัด
ลัดลัดให้มาถึงเร็ว
มาได้มาถึงช้ากะว่าคือมาแล้วแบบกินได้เลย ไม่ต้องแบบว่าปิ้งย่างหัวหน้ารอทำให้เรียบร้อย
อ๋อ
ไปมึงรีบจอดมึงรีบจอดรถก่อนเร็วๆ
ก็คือกะกะ กูก็อยากจะพูดประโยคนั้นเหมือนกันแป๊บนึงแป๊บนึงอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
พอดีว่าไม่ชอบ อย่าเอาตูดเข้า
กูเหนื่อยเหมือนกันนะพูดเลยกินมาว่า
คือคือต้องการอะไรเนี่ย
พอดีอย่าเอาตูดเข้า
พูดเลยว่าถึงกูก็คือเหนื่อยเหมือนกันนะ
อ๋อ คืออะไรอ่ะ
อยากเอาตูดเข้าหรือเข้าตรงตูด
อุ้ย
ความหมายมันเปลี่ยนไปแล้วนะวะ
ไปไปยาวไปยาวไปยาวไปไปอีกไปอีกคืนคืนหน่อยคืนเออเหอะเอาพอละ
นี่เรายังไม่บอกกับ
พอแล้ว
ทุกคนเลยนะนายว่าเรามาทำอะไรกันที่นี่วันนี้
ไม่บอก
ให้เราให้เขาไปดูกันเอง
เขาไปดูที่ไหน
ผมเอาลงแน่นอนไม่ต้องห่วง
นี่กูจะคัดตรงนี้แล้วเขาจะไปดูอะไรอีก
ไม่คัดฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
จะคัดตรงนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์ก่อน
จะคัดตรงนี้
ไม่ครับฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนครับผม
ทุกคนคะหลังจากที่ประชุมออกกองนัวนัวรัวๆมาทุกวันก็เพิ่งได้มากินข้าวการพักผ่อนสัปดาห์นี้ก็เลยไม่มีเวลาไปถ่าย vlog ขอความเมตตาขอความเห็นใจให้กับทีมงานชาวเวสซันตรงนี้ด้วยถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์
จบแล้วเหรอยังไม่ได้ไปกินเลย
หน้า หน้าด้านๆเลยหน้าด้านๆ
ไม่เราเราต้องพาไปกินก่อน
หน้าด้านๆเพราะว่าคลิปนี้เวลาตัดต่อเราก็ไม่มี
อ่า
ทำ ซี จี เราก็ไม่มี
อ๋อ
เออเพราะฉะนั้นเราก็คือจะจบแบบสิบนาทีหน้าด้านๆตรงนี้
สิบนาทีแบบที่ยังไม่เข้าร้านเลย
ยังไม่เข้าร้านด้วย
แต่ว่าเรามีภาพอินเสิร์ต
อ่า
ในกินอาหาร
ไม่มี อะไรครับเนี่ย
ผมฝากก็เปลี่ยนช่องไปเลยครับเปลี่ยนเลยเลย
เราอาจจะลืมว่าเราทำ production
อ่าอย่าเพิ่งฝากอย่าอย่าเพิ่งฝากครับเราต้องไปกินก่อน
โอ้ย กินเหรอเอาถ่ายยาวเหรอ
ไปกินก่อน ถ่ายยาวลองเทค
แบบกินกินแบบสบายๆก็ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับอ่ะไปทุกคนตามไปครับผมคำถามเดียวครับนาย
อะไร
เลี้ยงไหมครับเลี้ยงไหมครับวันนี้เลี้ยงไหมครับแน่แน่
ยังต้อง
คุณ
ฟิว
ถามยังต้องถามอีกเหรอ
ฟิว
คุณก็รู้อยู่แล้วว่าหัวหน้าเราใจแค่ไหน
อ๋อ
แค่นี้ <laughs> เพราะมึงออกเอง อะไรนี่ถ่ายทุกทุกแบบทุกเม็ดจริงๆนะ
ไม่ได้ต้องเอา
เราเราบอกเขาหน่อยว่านี่ร้านชื่ออะไรแบบ
เออชื่อร้านอะไร
ดรัมไง
จริงจังอ๋อ
Drum BBQ
อ่า
เฮ้ยร้านนี้ก็คือแบบว่าเรียกว่าเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเก่าอาหารเกาหลีปิ้งย่างแบบ original เจ้าของร้านมาจาก import มาจากเกาหลีแต่หมูก็คือจากเมืองไทยนี่แหละ
อ่า
นี่อะไร
อะไรฮะ
หยอกหยอก
รายการอาหารก่อนนะครับมีซี่โครงเนื้อวัวหนึ่งนะครับเนื้อบุฟเฟ่หนึ่ง
ได้ครับ ทวนนะครับ
ก็พิซซ่าเกาหลีหนึ่งนะครับ
อ่า
มีมีมีไส้อ่อนอะไรให้ไหม
มีครับไส้อ่อนครับ
ไส้อ่อนไส้ใหญ่
ไส้อ่อนไส้ใหญ่นะครับ
นี่ครับถึงแล้ว
อย่าขวางทางเขาอย่าขวางทางเขา
ยังอาหารยังไม่มาครับแต่เครื่องเคียงมาแล้ว
ใครได้ไหม
นี่ครับ insert
เครื่องเคียงเครื่องเคียง
insert เครื่องเคียง
มาจากไหนนะ
ฮะ
มาจากไหนอะ
มาจากบอง
มายังไงก่อน
มอจะใส่
พี่จอยไปไหนมา ก็ตอนแรกอะออกมาค่ะ เจม
เป็นยังไงบ้างครับแค่เครื่องเคียง
กับเอ่อนัดกำลังจะกลับรถบอกฟิวไม่กลับรถเหรอผมมีทางที่ไป
อร่อย อืมอันนี้เนื้อ
ผมจะบอกว่าผมส่งนี่ไปให้แล้วว่าเด็กขายขาย tie-in
Original นะครับเกาหลี
น่ากินมาก คอมันก็แห้งๆหน่อย
อะไรนะครับพี่
เอา
แต่ว่า
คอมันแห้งเป็นไหมคะเป็นไหมคะสักนิดนึง
เอาเลยได้ไหม
เนื้อไม่สุกมากก็ทานได้
นี่เนื้อ ตะกะตะกามค่ะ เราใช้ตะเกียบเกาหลีไม่ค่อยเป็นอ่ะ มันยาก นี่ กินแบบคนเกาหลี เขาสอนมา อืม
ดูเกาหลีไหมทำฟัน
อืม
กล้องเบลอไปหมดเลย
อืมอืมอร่อย
คืออยากให้พี่จอยวิเคราะห์ให้
อืม
เรื่องเวลาปิดโหวต
ภาพหลังจากนี้ไม่ได้มีการบันทึกต่อ เพราะว่าเจ้านายหายไปไหนไม่รู้ จึงขอความเมตตาแฟนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ